ฉันขอปลั๊กสามตาเพิ่มได้ไหม พอดีแบตโทรศัพท์จะหมดอะ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็ขอพัดลมเพิ่มด้วยนะ ที่นี่อากาศร้อนมากเลยอย่างกับทะเลทรายเนี่ย อาหารร้านเธอทำยังไงเนี่ย ทำไมถึงมีฝอยขัดหม้ออยู่ในจานอย่างนี้ มื้อนี้ฉันจะต้องได้กินฟรี แล้วเธอก็ต้องจ่ายค่าเสียหายให้ฉันด้วย โอ๊ย ร้อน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  ทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
โอ๊ย ทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ย ที่นี่ไม่มีแอร์หรือไง
ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีว่าวันนี้ร้านเราแอร์เสียค่ะ
ฮะ แอร์เสีย ร้านออกจะดูหรูหราใหญ่โตขนาดนี้ปล่อยให้แอร์เสียเนี่ยนะ
ต้องขออภัยจริงๆนะคะอ่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะนี่ค่ะเมนู
มีอะไรแนะนำบ้างล่ะ
ร้านเราเป็นคาเฟ่นะคะขึ้นชื่อเรื่องกาแฟดำมากเลยค่ะแต่ว่าถ้าคุณลูกค้าไม่ทานกาแฟดำร้านเราก็ยังมีชาเขียวอีกนะคะแล้วก็ยังมีน้ำผลไม้แล้วก็มีสมูทตี้ด้วยค่ะอ่าแต่ถ้าคุณลูกค้าหิวก็ยังมีอาหารอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้มักกะโรนีสเต็กอ๋อแต่ว่าถ้าคุณลูกค้าชอบอาหารไทยก็ยังมีนะคะไม่ว่าจะเป็นยำวุ้นเส้นข้าวผัดหรือว่ากะเพราและทุกเมนูเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลยนะคะคุณลูกค้ารับอะไรดีเอ่ย
อืม เอาน้ำเปล่ามาขวดหนึ่งแล้วกัน
น้ำเปล่าขวดหนึ่งนะคะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เดี๋ยว ฉันสั่งน้ำเปล่าขวดหนึ่งอะไม่ได้หรือไง คิดว่าฉันจนหรือไง
เอ่อไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะคะคุณลูกค้า
ได้ งั้นฉันสั่งสปาเกตตี้เพิ่มอีกจานหนึ่ง
สปาเกตตี้
แต่ว่าสปาเกตตี้ขอซอสแดงนะ
ได้ค่ะ
ขอมะเขือเทศเยอะๆ เส้นนิ่มๆ หมูออร์แกนิกไม่ติดมันนะ แล้วก็ขออร่อยๆด้วย
งั้นคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ
เดี๋ยว สปาเกตตี้อ่ะ ขอใส่ไข่เพิ่มด้วยได้ไหม
ได้เลยค่ะใส่ไข่เพิ่มสิบบาทนะคะ
ฮะ แค่นี้แถมไม่ได้เหรอ ร้านออกจะใหญ่โตขนาดเนี้ย ฉันไปที่ไหนใครๆก็แถมให้ฉันได้ทั้งนั้นแหละ อย่าลืมสิ ฉันเป็นลูกค้า แถมให้แค่นี้ไม่ได้หรือไง
ต้องขอโทษจริงๆนะคะคุณลูกค้าหนูแถมให้ไม่ได้จริงๆอะค่ะ
เอ๊ะอีนี่ รู้ไหมว่าฉันคือใคร
คือคือใครเหรอคะ
ฉัน ปามี่ ในตลาดใครๆก็เรียกฉันคุณนายปามี่ ทีนี้รู้จักฉันหรือยัง
อ๋อ คุณนายปามี่ สวัสดีค่ะ
รู้จักฉันแล้วทีนี้แถมได้หรือยัง
หนูก็อยากจะแถมให้นะคะ แต่ว่าร้านนี้ก็ไม่ใช่ร้านของหนูอะค่ะ หนูเป็นแค่ลูกจ้าง
ฮะ เป็นลูกจ้าง ให้ฉันเสียเวลาคุยอยู่ตั้งนาน ถึงได้ว่าทำไมแต่งตัวสกปรกแบบนี้ เอาล่ะ ยังไงก็ถือว่าสงสารเด็กตาดำๆแล้วกัน ไปะ รีบไปทำมาให้ฉัน ขออร่อยอร่อยแล้วกัน
สักครู่นะคะ อาหารที่สั่งได้แล้วค่ะ น้ำเปล่าค่ะ สปาเกตตี้ค่ะ อาหารที่สั่งครบแล้วนะคะ
เออ เดี๋ยว ฉันขอปลั๊กสามตาเพิ่มได้ไหม พอดีแบตโทรศัพท์จะหมดอ่ะ
ได้เลยค่ะ สักครู่นะคะ
อ้อ แล้วก็ขอพัดลมเพิ่มด้วยนะ ที่นี่อากาศร้อนมากเลย อย่างกับทะเลทรายเนี่ย
ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ เหนื่อยจัง ทำไมวันนี้ต้องมาเจอลูกค้าแบบนี้ด้วยเนี่ย ชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ
บ่นอะไรคุณอาม
คุณผู้จัดการ มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
ก็มานานพอที่จะได้ยินคุณบ่นนี่แหละ เป็นไง มีอะไรหรือเปล่า
เออคือ
นี่คุณอาม งานบริการเนี่ย มันก็ต้องเจอลูกค้าหลากหลายแบบนี้แหละ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ อดทน สู้ เข้าใจไหมครับ สู้ๆ
ค่ะคุณผู้จัดการ คิดจะมาก็มา คิดจะไปก็ไป
โอ๊ย พูดจาเสียงดังไม่มีมารยาท ไม่มีความเป็นสมบัติผู้ดีเลย ใครเขาอยู่บนเครื่องบินเขาเสียงดังกัน ถ้าเป็นฉันนะ ฉันทนไม่ได้ฉันจะลุกไปด่าเลย แต่ถ้าแกอะไปด่าแล้วอะมันยังไม่ฟังนะ แกก็ต้มหนังสือสมบัติผู้ดีอะให้มันกินไปเลย เอ๊ะ หรือว่าแกจะให้ฉันไปช่วยตบ มันจะได้มีมารยาทกันซะบ้าง
เอ่อ น้องครับ คือ โต๊ะนั้นน่ะ คุยโทรศัพท์เสียงดังมากเลยแล้วคุยเป็นชั่วโมงแล้วอะ คือพี่เนี่ยเป็นนักเขียนกำลังเขียนบทละครส่งช่องละครน้ำเน่าของคุณชวินอยู่น้องเคยดูไหม ถ้าใน YouTube เนี่ยก็ช่อง Do indy TV ไงและอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะจะได้ไม่พลาดละครสนุกๆยังไงพี่รบกวนน้องไปช่วยบอกเขาหน่อยนะว่าให้คุยเบาๆหน่อยคือตอนเนี้ยพี่ไม่มีสมาธิในการเขียนบทละครเลยอะช่วยหน่อยนะ
ได้ค่ะพี่ เอ่อคุณลูกค้าคะ
แบบนะแก อะไร
รบกวนคุณลูกค้าใช้เสียงเบาลงนิดนึงได้ไหมคะ พอดีว่า รบกวนคุณลูกค้าท่านอื่นเขาอะค่ะ
ทำไมฉันต้องเบาเสียงด้วย นี่เธอเห็นลูกค้าคนอื่นสำคัญกว่าฉันหรือไง ฉันก็ลูกค้า
เออคือ
พอเลย เดี๋ยวฉันจะฟ้องผู้จัดการของเธอ ให้ไล่เธอออก
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า อย่าฟ้องผู้จัดการเลยนะคะ
เออน้องน้องน้อง พอเถอะถ้าเขาไม่ฟังเนี่ย ก็ไม่ต้องไปพูดเขาละเดี๋ยวพี่หาหูฟังใส่เองก็ได้
ดี
งั้นพี่ขอโทษด้วยนะน้องที่ทำให้น้องต้องลำบากอะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณลูกค้า ขอโทษด้วยนะคะ แล้วหนูก็ต้องขอโทษคุณผู้หญิงอีกครั้งนะคะ
ไม่รู้ซะแล้วว่าฉันน่ะคือใคร แก อย่าไปยอมมันเลยอย่าไปเกรงใจมันเลย พูดไปเลย ถ้าเป็นฉันนะเข้าไปตบมันเลย ใช่แกอย่างนั้นแหละ ไปเกรงใจมันทำไม <sighs> อิ่มนะเนี่ย แต่อาหารร้านนี้ ก็อร่อยใช้ได้นะเนี่ย แต่ ฉันไปร้านไหน ต้องได้กินฟรี ว้าย อะไรกันเนี่ย พนักงานอยู่ไหนมาดูนี่สิ
เกิดอะไรขึ้นคะคุณลูกค้า
นี่เธอดู อาหารร้านเธอทำยังไงเนี่ย ทำไมถึงมีฝอยขัดหม้ออยู่ในจานอย่างนี้
แต่
แต่ไม่รู้แหละ เธอต้องรับผิดชอบ มื้อนี้ฉันจะต้องได้กินฟรี แล้วเธอก็ต้องจ่ายค่าเสียหายให้ฉันด้วย
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เออคุณผู้จัดการ ลูกค้าท่านนี้บอกว่ามีเศษฝอยขัดหม้ออยู่ในอาหารนะคะ ดูสิคะ
ดูนี่สิ ร้านนี่ทำอาหารยังไงเนี่ย มีฝอยขัดหม้ออยู่ในจานฉัน
ไม่มีฝอยขัดหม้ออะไรทั้งนั้นแหละครับ
นี่ ดูนี่สิ จะไม่มีได้ยังไง นี่เธอหาว่าฉันโกหกเหรอ ฉันเป็นลูกค้านะ
ลูกค้าไม่ใช่พระเจ้านะครับ โดยเฉพาะลูกค้าที่มีพฤติกรรมแย่ๆแบบคุณ
แกกล้าพูดอย่างนี้กับฉันเลยเหรอ
ทำไมผมจะไม่กล้าล่ะครับ คุณ ผมเห็นพฤติกรรมของคุณตั้งแต่เข้าร้านมาแล้ว จากกล้องวงจรปิด ทีแรกเนี่ย ผมก็ไม่คิดว่าจะให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรขนาดนี้แล้วนะครับ ก็เข้าใจว่างานบริการเนี่ย มันก็ต้องเจอลูกค้าที่ดีบ้าง เลวบ้างปะปนกันไป แต่ผมก็ไม่คิดว่าคุณจะเลวถึงขั้น พกฝอยขัดหม้อมาใส่ในอาหารตัวเอง เพื่อเรียกร้องค่าเสียหาย พฤติกรรมแบบนี้ ผมว่าคุณไปคุยกับตำรวจดีกว่านะครับ คุณอาร์มโทรหาตำรวจให้ผมหน่อย
ได้ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องถึงตำรวจกันเลยเหรอ เอออันนี้ค่าอาหารนะ ฉันไปละ
คุณ ลืมของ
เออเอาไปเลย ฉันให้
สุดยอดครับ ผมขอเหตุการณ์เนี่ยมาเขียนเป็นบทละครนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้จัดการรู้ทุกอย่างเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ผมเห็นจากกล้องวงจรปิด คุณอาร์มนี่เก่งเหมือนกันนะครับเนี่ย เจอลูกค้าแบบนี้ก็ยังควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ สมแล้วนะครับที่ทำอาชีพบริการ อ้อแต่ผมจะบอกไว้อย่างนะครับ จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องดีกับลูกค้าทุกคนนะครับ เราทำดีเฉพาะกับลูกค้าที่ดีกับเราก็พอ ส่วนลูกค้าแย่ๆเนี่ย ถ้าวันหลังเจอก็บอกผมได้นะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ลูกค้าก็คน เราก็คนเหมือนกัน ผมไปก่อนนะครับ
รับทราบ